กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 0 และรอง 4 นะคะ งวดนี้เด่น 0 ที่แอดให้เข้าหน่อยเฉพาะกิจ 2 ตัวบน 7 0 นะคะ สรุปเลขเด่นที่แอดให้เข้าแค่หน่อยเดียวนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ เลขรองงวดที่แล้วแอดให้คือรอง 4 ก็เข้าหน่อยปกติ 2 ตัวบน 4 1 และหน่อย VIP 2 ตัวบนเช่นกัน แต่ออก 3 4 นะคะ สรุปเลขรอง 4 เข้าทั้งหมดงวดนี้ 2 หน่อยนะคะ FC ท่านใดที่เป็นสายรูดสายวิ่ง ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ กลุ่มเลขเจาะงวดนี้ไม่เข้าเลยนะคะ หลุดค่ะ หลุดหมดเลยค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยกลุ่มเลขเจาะแอดอ่ะมันยังจะต้องเข้าอย่างน้อยก็ตัวหนึ่งหรือไม่ก็2ตัว แต่งวดนี้หลุดนะคะ ถ้าเลขเจาะไม่เข้ากลุ่ม3ตัวก็โอเคค่ะ หลุดเช่นกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และฝากดูคลิปดูโฆษณาให้แอดด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ FC ได้ติดตามรับชมกันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 7 รอง 6 ตัวเจาะ 0 8 1 2 2 4 2 8 3 7 4 6 6 1 7 1 7 6 และ 9 6 ชุด 3 ตัว 0 1 2 7 2 8 1 7 6 และ 2 3 7 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ